เปิดตัว OPPO A เก้าสิบหก ห้าจี มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่ล่าสุด Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี และหน้าจอ OLED หกจุดสี่สาม นิ้ว พร้อมระบบชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง NaNa Tech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget ค่ะ ล่าสุดนี้นะคะทาง OPPO ได้เปิดตัวมือถือ ห้าจี รุ่นใหม่ล่าสุดจากตระกูล A Series ในชื่อ OPPO A เก้าสิบหก ห้าจี อย่างเป็นทางการค่ะ โดยมาพร้อมกับดีไซน์พรีเมียมด้วยโทนสีพาสเทลใหม่ล่าสุดและสเปคแบบครบครัน โดยสำหรับ OPPO A เก้าสิบหก ห้าจี นะคะ มีจุดเด่นที่การดีไซน์ตัวเครื่องแบบเหลี่ยมที่ถอดแบบมาจาก Reno เจ็ด Series ค่ะ พร้อมหน้าจอเจาะรูกล้องหน้าแบบ OLED Punch Hole Display ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate สูงสุดที่ระดับ หกสิบ เฮิรตซ์ และค่า Touch Sampling Rate ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ค่ะ โดยในส่วนของฝาหลังนะคะ มีผิวสัมผัสแบบด้านพร้อมความเปล่งประกาย โดยตัวเครื่องนั้นมีความบางและน้ำหนักเบาที่สุดในบรรดามือถือ ห้าจี ของตระกูล A Series นอกจากนี้นะคะยังมีลูกเล่นอย่างไฟแจ้งเตือน แอล อี ดี ที่กรอบกล้องถ่ายภาพด้านหลังค่ะ โดยเป็นกล้องคู่ได้แก่กล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมกล้อง Portrait ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ในส่วนของสเปคภายในนะคะ OPPO A เก้าสิบหก ห้าจี ค่ะ มาพร้อมชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า รุ่นใหม่ บนเทคโนโลยี หก นาโนเมตร โดยมาพร้อมกับแรม แปด กิกะไบต์ และเทคโนโลยี RAM Expansion นะคะ ที่สามารถเพิ่มแรมได้สูงสุดอีก ห้า กิกะไบต์ พร้อมรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ค่ะ โดยมีแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ Flash Charge โดยในส่วนของระบบปฏิบัติการนะคะ มาพร้อม Color โอ เอส สิบสอง เวอร์ชันใหม่บนพื้นฐาน Android สิบเอ็ด สำหรับ OPPO A เก้าสิบหก ห้าจี นะคะ มีตัวเลือกทั้งหมด สาม สีค่ะ ได้แก่สี Apricot และสีแบบไล่เฉดและสีดำ พร้อมเปิดราคาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ส่วนในประเทศไทยนะคะ ยังไม่มีข่าวสารอัปเดตค่ะ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ